เอ้าขึ้นไปยังแล้วละขึ้นหาสัญญาณบ่ฮะบ่ยันตกบ่น่ะเอ้ยหาสัญญาณเลยนี่เนาะจังได๋สิบ่ได้หาสัญญาณสิได้ไปหาหมอนะ <laughs> อืม
มีแต่เห็ดโขมเห็ดเพิ่งหวานก็มี
เอ้าเปิดกล้องแล้วบ่บ่เสียงกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คน
อืม
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวมื้อนี้ก็อ่าเฮ็ดอาละวาดอีกแล้วพี่น้องจักสิแม่นเฮ็ดอีหยังเนาะบ่หลายอันหลายอย่างอยู่นี่เฮ็ดเดืองๆก็มีเฮ็ดหยังคือเดืองคักแท้นี่
เห็ดเพิ่ง
เฮ็ดเพิ่ง
แม่น
เพิ่งเดืองบ่
แม่น
อ๋อโดยโดย
เพิ่งเรื่องเห็ดเพิ่งข้าวกำ
เนาะเฮ็ดละโงกก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮ็ดขมเฮ็ดหยังก็มีเนาะ
แม่น
นี่น่ะมีแต่เฮ็ดงามๆบ่แม่นเฮ็ดเกลือบ่นี่
บ่เห็ดละโงก
เฮ็ด เฮ็ดละโงกบ่โอ
แม่นไข่
้โดยโดย
มาหาสัมภาษณ์บ่
ป้า โดยมาซื้อเฮ็ดนี่แหละเอ้าผู้นั้นคือถือจังว่าน่ะคือไข่แท้
<laughs> กินอิ่ม
กินอิ่มโอ
แม่น้
โดย
กินอิ่ม
มีแตลอดงามๆเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวสองคนนี่บ่บัดนี้นะ
แม่นเขาเมื่อกันเบิดแล้ว
อ๋อผู้นั้นเนาะน้องน้อยผู้ผู้พี่น้อง <laughs> หาสัญญาณสิบ่ได้หาสัญญาณแล้วจักหน่อยนี่ <laughs> สิได้หาอัน
ขึ้นกกไม้
โดยอ่ะเดี๋ยวมาอ่ะมากับบ่เสียงเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็อ่ะเป็นได้ลำหน้าสอง
สบายดีพี่น้อง
สองมือบ่
โอ้ยหน้าแดงหน้าดำเบิดพี่น้องเลย
น่ะ หน้าเด้หน้าดำเบิด
หน้าเหี่ยวแต้วอยู่
ใกล้สิแล้วแล้วบ่เสียง
อ้าโตยังพี่น้องเลย
ป้าโต ยังบ่ได้เอาอยู่บ่
ยังอีกนาน
โอ
ยังบ่ทันได้เตื้องเลย้เนาะคือยังบ่ทันได้อีกหลายอยู่พี่น้องเลย
โดยเอ้าบัดนี้มื้อนี้บ่ได้ดำบ่จ้ะมื้อนี้
มื้อนี้หยุดก่อนมื้อนี้กับบามือพี่น้องเลย
มามื้อ
บามือสนามหมุนเวียนกันนี่แหละพี่น้องเลย
อื ม นางเอกบ่เนาะอันดำหน้าผู้เดียวนะ
นางเอกเพิ่นดำหน้าผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเลย
โอ
จักเพิ่นสิเป็นจังใดแล้วพังเมื่อบ่แรงพุ่นแหล้ว
้ จะสิเป็นจั่งใดติ
ถึงสิได้ยินอยู่ดอกคำชมพี่น้องบ่แรงพุ่นแหล้ว
เออ โดยโดยโดยอ๋อเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะป๊าดโต
ลาย
เนาะ
อ๋อสบายดีเอ้ย
สบายดี
โดยอืมเฮ็ดเพิ่งบ่นั่นก็ได้
เห็ดเพิ่งเขากำเหมือน
อันดำๆนี่นะเอ้าบ่ได้แม่นเฮ็ดขมบ่
บ่บ่ได้
เอ้า
นี่นี่
ขมไม่เห็ดดำ
แบบนี้ก็มีนี่
เอ
ๆมันบ่ได้คม
อ
โอ้
บ่ยาวนี่คิดว่าเฮ็ดอันหวายเฮ็ดหยังได้นี่
นี่เด้เห็ดคมๆนี่เห็ดขมนี่
นี่เห็ดขมขมนี่
อ๋อ
เห็ดหวายขม
ขมแห้งพูดตัวนะ
โอ้ตัวพี่เนาะเฮ็ดขมพี่โดย
จะไปหาแนวใดนี่บ่
โอ้ยหาไปกับปลาหั่นแหละลูก
โดยโดย
ฮะคือผลึกพลามแท้นี่ไป เอาอืมล่าเพิ่นมาดิเนาะ
หาก้น หาก้นเบิดนะแถวป่าทำบ่ได้ป้า
โอ้โดย
บ่ได้ปล่อยให้รอดจักวี่เนาะดอกน้อยๆกะ
บ่ บ่
<laughs>
นี่
บ่ให้รอดจักดอกเลยเด้อ
อืม
บ่ให้ลอดหูลอดตาลอดแล้วก็บ่ได้กินนะลูกเอ้ย
ผ่านนี่แม่นเรียบร้อยเลย
โดย
<laughs> สองละสิบพัน
สองสิบพัน
อ๋อกล่องละสิบพัน
อืม
บ่ได้บ่ได้ขมบ่
บ่นี่นะ
บ่
เฮาย้านขมเนาะ
อ่าเฮ็ดหยังนะแม่
อืม เฮ็ดหวานเฮ็ดข้าวก่ำ
เฮ็ดหวาด เฮ็ดข้าวก่ำ
อืม
เฮ็ดผึ้งข้าวก่ำ
เฮ็ดเพิ่งข้าวก่ำ
เอ้าเฮ็ดอันนี้ก็มีเนาะ
อืม
เฮ็ดเพิ่งข้าวก่ำ
อืม
นี่พี่น้อง
โดยโดยตั้งแต่อ่า
เห็นงู
เฮ็ดออกล็อตสองนี่บ่ยาวก็ยังบ่ได้นำเสนอลงไปอยู่เนาะโดยโดยเฮ็ดปวกบ่ได้มีบ่เอ่ยมื้อนี้
บ่มีมื้อนี้ มีละมีช่องห่อขายเบิดแล้วเฮ็ดมันบานแล้วลูกเอ้ย
อ๋อ โดยก็สิเบิดแล้วบ่ได้มื้อนี้มื้อสุดท้ายบ่นี่
มันมือสุดท้ายหาไปเรื่อย
อ๋อมันออกไปเรื่อยๆบ่
ๆออกเรื่อยๆไปสองสามมื้อเฮ็ดปวกแล้วก็เฮ็ดละโงกแล้วก็มาเฮ็ดดินนี่อีก
อื ม
ขายได้เท่าไรแล้วมื้อนี้น่ะแม่
อือ
ได้จักได้จักแสนแล้ว
สาวสามสิบ เก้าสามสิบนี่แหละลูกเอ้ยบ่
โอ้
สาม
เคยฮอด
โดย
สามสิบ
แสนจักเทื่อดอก
โดย
บ่
เฮาบ่ได้หลาย
ลำให้ลำหน้าแล้วแต่ว่าเจ้าก็
อ๋อ
เออใกล้สิแล้วแล้วแหละยังเหลือ
ขายเฮ็ดออกนี่ขายได้จักพันนะแม่มื้อนี้
บ่ได้ได้ลูก <laughs> บ่ได้ขาย
ยังบ่ทันไล่อยู่ บ่ยาวเว้ย
หาก็มาขายสองมื้อนี่ดำนาค่ะดำนา
โอ้ได้เท่าไหร่แม่
เลยได้มื้อละแสน
มื้อละแสนบ่นี่น่ะอื
อืมแต่มื้อนี้ยังบ่
หนึ่งแสน
ม
ฮอดอยู่มันหา
หนึ่งแสน
ลุกตะ
ก็ได้เช้า
กีบ
เลิกบ่แม่ไปหาเฮ็ดนี่
สามสิบ ลูกแต่แต่เช้าๆลูกเอ้ยไปหา
ว้าวโต
ตื่นแต่เลิกลุกเช้า
อ๋
ลุก
อืม
ลุกหนึ่งเข่าได้พี่น้องเอ้ย
อเป่าไฟ
อืม
เป่าไผ่นั่นแหละ
โดย
อืม
<laughs>
แม่แต่เช้าๆหั่นแหละ
มื้อนี้ก็อ่าเข้าพรรษาเนาะ
เฮ็ดหูเฮ็ด
ว้าหอมแท้นี่
หอมยังบ่เสียง
หอมเฮ็ด
หอมเฮ็ดเฮ็ดละโงก
โอ้โดยโดยอืมทางนี้
ต้องสิแซ่บแท้บ่ยาวนี่
ฮะเอาแม่บ่เสียง
บ่ยาวซื้อให้แหน่
อ๋อบ่บ่ยาวก็
ซื้อบ่เสียงกว่าจะกอกจังใด
บ่ยาวก็
บ่มีบ่ปัจจัยนะจักสิบจักซาว
เอาคนละครึ่งได้บ่
พอได้มื้อแกงกินบ่แลงนี่
คนละครึ่ง
กับลูกกับเมียนี่
คนละครึ่ง
ฮะ
ยังมียังมีหานกันอีกคนละครึ่ง
ยังมีหานอยู่อันนี้เนาะ
คนละห้าพันบ่ได้บ่บ่เสียง
เป็นเจ้าภาพให้ดีกว่า
บ่ยาวก็แย่คือกันในช่วงนี้เนาะ
ปัจจัยบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง
โดยอื
มีอยู่ดอก
มเนาะมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
มีอยู่ดอกปัจจัยฮะจะน้อยคือเพิ่นก็ซอยฉันให้เพิ่นสัมภาษณ์ก่อน
อืม
อืมเนาะเฮ็ดงูนี่
งามเนาะ
กองหักอะไรนี่
อันนี้ก็กล่องซิปคือกันบ่เอ้ย
พันหมด
แม่กองสิบ
เบิ่งเลยบ่
โอ
บ่อันละสิบพัน
้
ของสิบพัน
ขายได้เท่าไหร่แล้วเจ้ามื้อนี้นะ
ขายพันแท้
ห้าหกสิบ
ห้าหกสิบเจ้าบ่ไปหาอีกนี่
ไปหาเองสองสามคนไปหากับน้องกับผัว
ไปหาสามคนโอ้บ่ยันแตกอันอยู่ป่าเฮ็ดอยู่ป่าเฮ็ดบ่
บ่คะแนนมันออกง่าย
ก็ได้มันออกง่ายเนาะโอ
เออบ่ได้ยาก้
โดย
ให้มันออกโลดมันจังบ่ได้ฮอดหงหมอ
<laughs> โดย
เนาะ
จักเดือนนะเอ้ยนี่
ห้าเดือน
ห้าเดือนบ่
แม่
อ๋อผู้หญิงคือผู้ชาย
โม
บ่ฮู้ซ้ำเอ้าเอ้ยบ่ได้ไปอัน ตรวจหรือว่าเอ็กซเรย์เบิ่งบ่
ไปตรวจทางหมอเขาไม่ได้บอก
เอ้า
ท่านได้เห็นมั้งหาดู
หมอเขายังบ่จักว่าเพศหญิงเพศชาย
อ๋อ โดยโดยเจ้าเป็นคนบ้านไหนนะเอ้ย
บ้านนกเป็ดใหญ่นี่แหละ
บ้านนกเป็ดนี่นะ
อื
เด้
ม
บ้านนี่
โดยโดย เห็ดละโงกเห็ดผึ้ง
<laughs> เอาจากได้ก็เอาลูก
อ่าเห็ดอันนี้อ่าเพิ่นเอิ้นว่า
บ่ว่าว่าสิบชาวพันก็สิบ่มีลูก
เห็ด คำหมากเนาะ
ขี่รถวีโก้มาอย่างดีลูก <laughs> แม่ก็สิออกในรายการได้บาดนี้แม่ก็เว้าน้ำบาดนี้
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> ลูก
เอาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เออ เออแม่ก็สิเว้าน้ำสิบชาวพันก็สิบ่มีซื้อบ่ลูก
โดย เซ็นเซ็นได้บ่แม่
<laughs> ก็ซื้อให้แม่แน่
เซ็นก่อนได้บ่ เซ็นไว้ก่อนบ่เสียงมีหยังมามัดจำไว้แน่ มีแต่คำเว้าแหล้วเนาะ
นี่คำพ่อนะนี่มันได้ยืมก่อนนะ <laughs> ยืมก่อนเลย
<laughs>
คักผู้อยู่ในรถว่าคักเนาะบานนี้ <laughs> เออคักแล้วก็ได้เว้านะ
อ๋อตะ บ่เสียงจนแย่เนาะบ่เสียงช่วงนี้เนาะ บ่ยาวก็แย่คือกัน
เย่นักง่วงทะลวงในพี่น้องไอ้ช่วงนี้
หนักหน่วงทะนวงในเนาะพี่น้อง <laughs> ซื้อเฮ็ดก็จนได้แบบ <laughs> จนได้ขอเซ็นไว้นะว่าง่ายๆก็
เซ็น มาไม่เอาถุงถุงยางมาให้เขา
อืม
เขาสีเซ็นเจ้านี่
<laughs>
เซ็นสีแป้โป้ไว้
เออแปะโปโอ้ยมันคือสั่น
มีว่าหนังสือแป้โป้เจ้าน่ะ
จำชื่อไว้ดิ
มี
จำชื่อ
ลงลายเซ็นไว้เลย
ลงลายเซ็นนั่นนี่แป้โป้นะ
มีจำตาก็มีลูกเอ้ย
จำตาเนาะ
เออ
ลงลายเซ็นไว้
อ่าพี่
<laughs>
ตาก็มี
น้องนี่เด้อ
ลงลายเซ็นไว้เลยบ่เสียง
ไข่ก็ละงงแล้วดอกบางใหญ่
อ๋อ
ป้า
นะไข่
ไข่มันบ่แม่นไข่เห็ด
เอ้า
เนาะ เขาบอกเจ้าว่าถือได้ไหมเนาะ
อืม
ไขมันบ่
เออไข่มัน
อ๋อ ถ้าไข่เฮ็ดเป็นบ่ได้
เออไข่เห็ดมันก็เออ
เดี๋ยวนี้แหละเราว่าใครเฮ็ดตัวว่า
เออ
ไข่มันเราอยู่พุ่นอยู่ป่าพุ่นเหรอ
อ๋อ
ไข่มัน
โดย เออตลกตัวนี้เนาะแม่นี่ก็ อยู่กับเรานี่พอได้ยิ้มเขียวแห้งเบิดมื้ออยู่ดอกนี่
เขาดื่มนี่เนาะเขาต้องใส่ใบตองกรุงเนี่ยมันจะหมูเน่าอ่อน
เออ
อ๋อ
จะสิใส่ใบตองบ่
เอาออกก็ฉะแป๊บนึงเนาะ
โดยโดย
เดี๋ยว
อืมเอาก่อนเอา
อะ
เทื่อ
ซื้อเห็ด
เมื่อฮ้อนบ่แรงจังหน่อยเพิ่นสิห้องให้เด้เพิ่นมันบ่มีอันหม้องตีห้อง
ไผฮ้องไห้
งก
โอ้ย
ละงงไง
เห็ดละโงกที่ให้บ่มีแนวห้องอุ้ยเอา
โอ้มันสิเหี่ยวพี่น้อง
เว้า
จับดีๆธงค่ะ
เว้าไปอีกแล้วว่าเสียงนี่ก็ได้
อืม
เออแบบนี้
อ่า
นี่ใบตองกรุงพี่น้องเอ้ย
เอาเพิ่นให้เซ็นน่ะบ่คุยกันรู้เรื่องเด้
เซ็นแล้วแปะโป้แล้ว
ไปโป้เด้อ
แปะโป้แล้วแม่เด้อ
ไปโป้เด้อ
บ่ยอมเลย
<laughs>
บ่ยอมพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ก็
บ่มีบ่หนีบ่จ่าย
หามาแต่เช้าพุ่นแล้วว่ะ
เออ บ่หยอกบ่หัวบ่นัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้อง
อันนี้เก็บเอาเองเลยเด้อนี่เด้อ
อ่า
เลย โอ้ยจัดเองได้ติบ่เสียง
เองเลย สิขายให้บ่ยาวบัดนี้น่ะ
เอ้า
<laughs>
บ่ยาวก็ แย่คือกันเด้
ว้าย
<laughs> สิได้แปะโป้คือกันเด้เดี๋ยวนี้สิได้ขอเพิ่นอยู่
บ่แย่ดอกลูกเอ้ย
ตัวนี้ได้แล้วเนาะ
อืมเอาก็ได้ซอย
อืมโดยโดย
ฮะ
อ่ะเอา
บ่ยาวซอยอัน
อ่าน้ำเอื้อยแล้วก็ได้
เอื้อยเพิ่นก็ได้เนาะเดี๋ยวบ่เสียงอ่าซอยแม่
โดย อ๋อโดยโดยอ่ะ
เออ
เอาเอาตัวเห็ดหวานให้เราหรือจะเอาเห็ดขม
จ้ะบัด เอาบ่เอาบ่เอาขมเนาะ
บ่ขมเอาตัวหวาน
เอาตัวหวานนี่เด้อ โดย
อันนี้ประมาณอันนี้กองเท่าไหร่สิตัวนี้นะ
กงละสิบคือกัน
กองละสิบอีก
เอาจักสามกล่องก็ได้เนาะ
อืม
เอามาอีกถึง
<laughs> เหมาบ่เบิดพี่น้องเอ้ยงบบ่ได้ <laughs>
เอาเฮ็ดตัวเฮ็ดนี่บ่
โดยโดยเอื้อย
เฮ็ดตัวนั้น
อืมก็มีแต่ดอกงามๆเนาะพี่น้อง
สิใช้
ยังบ่เคยกินจักเทื่อเฮ็ดหน้าแด่นี่
สิใช้ธงอีกบ่ลูกสิใช้อันนี้อีกบ่
เออใช่ไปซั่นน่ะบ่
อ่าจะใช้จ้ะ
คือเก่าอะนะ
เบิดแล้วก็ไปหาอีกบ่นี่เอื้อย
มันก็ยังมีอยู่คนหาหั่นลูกเอ้ยเขายังบ่ทันได้ออกมา
อืมมาเรื่อยๆเนาะ
เอาตัวไหน
โดย ฮะแล้วก็อันนี้
หาขายไปเรื่อยๆ
อันได้ขมเลย
อันนี้ก็คมอยู่แต่อันนี้บ่ได้คมแห้งตัวนี้
บ่เอาขมเด้อ อ่าๆ
เอาบ่เห็ดตัวนี้ยะมันมันว่า
เอาเนาะ
อันนี้เด้
อันนี้คม
อันนั้นขม
เอาพันเฮาเนาะ
อันนั้นเด้อค่ะ
อันนั้นก็อันนี้ก็คมกันแต่คมบ่แห้ง
เอ้า
สามสิบ
มี
เนาะเนาะ
พัน
มีแต่ขมเนาะ
แต่บ่
ป้า
โอ
แห้งตัว
มีเงินทอนบ่บัดนี้
้ โดย
บ่มีเงินไปหน่อยบ่ลูก
เอาจิแปะโป้งแต่มันมีแต่ใบใหญ่เนาะ
โดยโดยอ่ะจะอ่ะจั่งใดก็ขมก็เอาซะเอื้อยก็ได้อะ
มีมีเงินน้อย
สามกล่องเด้อ โดย
ว่าคนจิแปะโป้งมีแต่ใบใหญ่
<laughs> บ่ บ่เสียงบ่มีเงินจั่งใดสิได้แปดโป้เด้อบัดนี้
แล้วพี่น้อง
แล้วบัดนี้
สามสิบ
ของบ่เสียงเท่าไหร่น่ะ
ทอนเช้า
ของบ่เสียงเท่าไหร่
สาว
เบิ่งเบิ่ง
สามสิบซื้อซอยแม่เพิ่นซอยสามสิบพี่น้อง
สามสิบโอ้โดย
โอ้ยมีอยู่ยาว
<laughs> โอ้เล่นมวยเด้อแม่ค้าเลยเนาะเราเกิดไม่ลงกลแม่ค้าเด้อบ่เสียงนี่
เสียงว่าสิเอาบ่เสียงซื้อซอยสามสามสิบพันพี่น้องเอ้ย
โดย บ่มีเงินทอนเหรอติ
ว่าว่าลิ้นมุ้ยอีกเด้พี่น้องเอ้ยแม่ลิ้นมุ้ยว่าบ่มีเงิน
โอ้
บ่
ทอน
แน่นอน
ได้ลิ้น
ว่า
แน่นอนแน่นอน
มวยลูก ว่าเบิ่งเบิ่งมันสิมีบ่ในกระทงนี่
อ้าวนี่เด้อ
<laughs>
เอาขอบใจ
มาซอยเจ้าเด้อ
โดยโดยโดย
ขอบใจลูก
เลยเลย
ขอบขอบใจหลายๆ
อืม อันนี้ก็ไว้
<laughs> โอ้ย
ค่าเติมน้ำมันพี่น้องบัดนี้บ่ทอนเนี่ยบ่เสียงนี่แหละ
โดย เอาไปบ่อยากกินข้าวหน่อยกว่า <laughs>
เอ้ยอันเดิมพอได้มี
บอกเขาหันถือมาแล้วในรถ
เล่น
แห้งเดินทางอีกมีติดกระเป๋าพอมีแห้ง
โดย
เอาแล้วได้เฮ็ดมาตอนลูกตอนเมียแหละ
อ่ะสามถุงเนาะ
แม่แม่ได้บัดนี้ดีแท้บัดนี้
โดย
อ่า
มีแห้งได้บัดนี้ได้ซื้อเฮ็ดอ่ะ
<laughs>
เมื่อเมื่อเห็นก็
เมื่อผักเมียเลยเนาะ
ได้เสียเงินเด้อเนาะ
เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิมีแห้งอยู่ดอก
อ่ะเสือเอ้ย
เออ
มันดำนาบ่ได้
อ่ะซอยเจ้าสามกล่องเด้อ
เออขอบใจขอบใจ
อ่ะดีๆมีแฮง
ขอบใจ
ขายเบิดได้ไวเนาะเอ้ามาตั้งแต่อีกงั้นน่ะขึ้นตำเต็มไม้เต็มมืออยู่บัดนี้เนาะ
ชองซอกมันสิขายได้บ่
ให้ไปยาแล้วแต่
<laughs> อ่ะไปสาวบ่เสียง
ขอบใจขอบใจ
โดยโดยโดยอ่ะขายเบิดได้ไวเด้อเด้อ เกือบเนาะเกินบ่เสียงอันลงกลกินนี่
เอาค่ะอันนี้เนาะ
อ่า
คือหลอกเดืองแบบหนึ่งแท่น
เฮ็ดเผิ่งเดืองเนาะ
เห็ดเพิ่งเรือง
อืม
มันออกกินออกคมๆหน่อยหนึ่ง
เนาะ
เอ้าขมบ่นี่นะ
แม่นที่คมๆหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
คนมักก็ซ้ำมักลิ้นไม้ลูกเอ้ย
อ๋อขมแฮงเติบได้สะบ่น้อยได้สะมักได้ไหมนะ
เออ
พอสมควร
ลิ้นไม้
บ่มัก
ซะเนาะ
หมักหมักอัน ลิ้นฟ้าอันบ่
กินผ้าแม่น
เออมักดิปะมักดินไม้
แม่นแม่นแม่น
ลิ้นไม้เนาะ
โดยโดย
แต่มันก็บ่คมแห้ง
ไปใส่เนาะ
อ่ะขายเบิดไว้เด้อซะเด้อ
เออเอาขมกขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
เอาอันกลับก็เด้อบัดนี้แม่เด้อไปเรื่อยเด้อ
โดย
โดยโดยขมกขอบใจหลายๆดีมี
อ่าจ้ะ
ก็มานั่งใช้ลูกเต้าลูกสาวลูกสาวบ่ได้มานำจักคนบ่
แห้งลูกเอ้ย
เอ้า <laughs> เอาบ่มีลูกสาวซ้ำบัดนี้
สาวบ่ได้มีลูกเอ้ย เออลูกสาวก็
อ้าวเนาะ
<laughs>
เขาก็ไปหาเงินหาคำเขาบ่ได้อยู่ในบ้าน
โอ้ โดย
ป่าหน้าน้ำบ่มีเนาะ
อืม
มีแต่เฮ็ด
เจ้าเจ้าเจ้าเอาสบาย
อ่าอยู่ดีแม่แม่สบายดี
อ่าโดยโดยอ่ะกลับกันเด้อเถอะเอ้ยเด้ออยู่ดีมีแฮงขายเบิดไวๆเนาะ
เอาอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ย
ผู้ทั้งนั้นก็หา
เนาะทางน้องหล่าเพิ่นก็
สัญญาณอึกทึกนึกน้องอยู่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
อ่า แน่นอนน้องดินโทรศัพท์คักแท้ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นอ่าคลิปสนับสนุนอ่าแม่ค้าข้างทางอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องซื้อเฮ็ดสนับสนุนข้างทางกันเนาะ อ่ะจังใดก็ถ้าบ่ยาวเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี กันเบิดคู่สู่ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมผลงานของบ่ยาวโดยตลอดมาเนาะ อ่ะบ่ยาวก็ขออวยพรใส่ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดชีวิตคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา นอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนเด้อสาธุ อ่าจังใดก็จะได้เจอกันกับบ่ยาวโอกาสหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ยาวก็จะได้ขอตัวจบคลิปปิดคลิปแล้วก็สิได้พากันเดินทางไปแล้วเนาะมื้อนี้ก็มากำกันสี่หนุ่มเนาะพี่น้องเนาะ มานำกันสี่หนุ่มก็มาพ้อเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องอ่ะบ่ยาวก็สิได้ปิดคลิปลงไปแล้วเนาะบ่ยาวก็สิได้ขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี